สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ในวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูผู้สอนครูอนงค์พรรณ หน่อแก้ว เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องตุ๊กตาแม่ลูกดก การเขียนรหัสลำลองเพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงาน นักเรียนสามารถดูหนังสือเรียนประกอบไปด้วยได้นะคะ มาดูบรรยากาศโรงเรียนของโป้งและก้อยค่ะ วันนี้มีชาวรัสเซียมาเยี่ยมชมโรงเรียน จึงให้ของที่ระลึกไว้ให้กับครูใหญ่ ครูใหญ่นำตุ๊กตาที่ระลึกมาไว้ที่ห้องสมุด เด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โป้งสังเกตเห็นว่าตรงตุ๊กตานั้นมีรอยต่ออยู่ ครูใหญ่จึงทำการเปิดออกมาให้ดูว่าด้านในนั้นมีตุ๊กตาซ่อนอยู่ถึง 5 ตัว ซึ่ง 5 ตัวนั้นมีขนาดที่แตกต่างกัน ครูใหญ่ได้เล่าให้ฟังว่า ตุ๊กตาแม่ลูกดกหรือมาโตก้านั้นเป็นของที่ระลึกจากประเทศรัสเซีย ตุ๊กตาตัวที่ใหญ่สุดจะอยู่ด้านนอกสุด ตุ๊กตาตัวที่เล็กที่สุดจะอยู่ด้านใน ทุกตัวสามารถเปิดออกได้ ยกเว้นตัวเล็กที่สุดที่อยู่ด้านในจะไม่สามารถเปิดออกได้ เด็กๆต่างให้ความสนใจและก็เล่นจนวางไม่เป็นระเบียบ และยังทำให้ตุ๊กตาตัวที่ใหญ่นั้นบังภาพที่แขวนอยู่บนผนัง ก้อยจึงได้เสนอแนวคิดที่ว่าเราควรวางตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดให้อยู่ซ้าย ตัวใหญ่สุดให้อยู่ขวา มันจะได้ไม่บังภาพที่เราแขวนไว้บนผนัง โป้งจึงได้เสนอเขียนอัลกอริทึมดังนี้ เรียงตุ๊กตาไว้บนชั้นหนังสือ จากตัวเล็กสุดไปตัวใหญ่สุด โดยให้ตัวเล็กสุดอยู่ด้านซ้าย ตัวใหญ่สุดอยู่ด้านขวา จากนั้นก้อยก็อาสาทำการจัดตามอัลกอริทึมที่โป้งได้ทำการเขียนไว้ แต่ปรากฏว่ากุ้งเรียงตุ๊กตาตัวใหญ่ไปบังภาพผนังอีก เพราะอะไร เพราะการเขียนอัลกอริทึมของโป้งนั้นยังไม่ชัดเจนในเรื่องของทิศทาง ฉะนั้นโป้งจึงได้ทำการเขียนอัลกอริทึมที่ 3 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อัลกอริทึมที่ 3 ของโป้งนั้นได้เรียงลำดับดังต่อไปนี้นะคะ วิธีเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดก นำตุ๊กตาทุกตัวลงไว้บนกับพื้น ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ นำตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดไปวางบนชั้นวางหนังสือ ทางซ้ายมือสุดของเรา จากนั้นหยิบตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดที่ยังอยู่บนพื้น วางต่อจากตัวก่อนหน้าทางขวามือของเรา ทำซ้ำเช่นนี้เรื่อยๆ จนตุ๊กตาวางอยู่บนชั้นครบทุกตัว เด็กๆทุกคนก็ช่วยกันอาสาจัดเรียงตามอัลกอริทึมของโป้งในอันที่ 3 เพื่อทำการเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกครั้ง จากนั้นกุ้งก็เกิดข้อสงสัยที่ว่าทำซ้ำมันคือทำซ้ำตรงไหนหรอ จากนั้นโป้งจึงคิดว่าเอ๊ะสงสัยจะไม่ชัดเจน อัลกอริทึมที่ 4 วิธีการเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดก 1. นำตุ๊กตาทุกตัวลงวางไว้กับพื้น 2. ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ 3. นำตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดไปวางบนชั้นวางหนังสือ ทางซ้ายมือสุดของเรา 4. หยิบตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดที่ยังอยู่บนพื้น 5. วางตุ๊กตาต่อจากตัวก่อนหน้าทางขวามือของเรา 6. ทำซ้ำข้อ 4 และข้อ 5 เรื่อยๆ จนกว่าตุ๊กตาจะวางอยู่บนชั้นครบทุกตัว การเขียนข้อความเป็นขั้นตอนเพื่อแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ปัญหาแบบที่โป้งเขียนขึ้นนี้เรียกว่ารหัสลำลองหรือ Product Code นะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วให้เรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทในหนังสือในหน้าที่ 19 ให้ทำลงในสมุดเล่มบาง ลอกโจทย์ให้เรียบร้อย วาดภาพประกอบให้สวยงามนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบท 1. มีจานอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งวางอยู่และยังไม่ได้จัดเรียงให้เรียบร้อยดังภาพที่ 1 ให้เรียนปรับปรุงข้อความต่อไปนี้ให้เป็นรหัสลำลองที่ชัดเจน เพื่อใช้ในการเรียงจานให้ซ้อนกันได้ดังภาพที่ 2 นักเรียนจะเห็นว่าจานแต่ละใบนั้นมีขนาดและสีที่ต่างกันถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการบอกนะคะว่าจานที่อยู่ด้านล่างสุดนั้นเป็นสีเขียวเข้ม ถัดขึ้นไปเป็นสีฟ้า สีเหลืองอ่อน สีม่วง สีส้ม สีเขียวอ่อน และสีเหลืองนะคะ ให้เรียนสามารถดูตามหัวลูกศรที่ชี้ไปหาจานได้เลยค่ะว่าสีอะไร และเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 3 สวัสดีค่ะ